ได้เหรอ เหรอ
กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ มีหมู่บ้านอยู่สองหมู่บ้านที่รักและสามัคคีกันเป็นอย่างดี เวลาว่างเว้นจากการทำงานหรือเทศกาลต่างๆ ทั้งสองหมู่บ้านนี้มักจะทำกิจกรรมร่วมกันเสมอ เมื่อมีอาหารก็จะแบ่งซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ของสองหมู่บ้านนี้แน่นแฟ้นเหมือนครอบครัวเดียวกัน ครั้นเมื่อมีข่าวอุทกภัยน้ำท่วมเข้ามา ทั้งสองหมู่บ้านนี้ต่างเฝ้าระวังติดตามข่าวสารอยู่ตลอด ทั้งสองหมู่บ้านต่างเริ่มซื้ออาหารกักตุน และซื้อถุงทรายไว้เพื่อป้องกันน้ำท่วมเป็นจำนวนมาก ทั้งสองหมู่บ้านต่างเริ่มบ่นกันถึงเรื่องการกักตุนอาหารที่มากจนเกินไป ผสมกับความกลัวบนความวิตกกังวลถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นต่อบ้านของตนเอง การพูดกันถึงความไม่พอใจของสองหมู่บ้านนี้เริ่มเป็นเหมือนเชื้อโรคร้ายที่ทำให้เกิดบาดแผลและรอยร้าวในสายสัมพันธ์ของทั้งสองหมู่บ้าน เมื่อถึงเวลาที่เหล่ามวลน้ำน้อยใหญ่ได้เดินทางมาถึง ดันเป็นช่วงเวลานอนหลับของทั้งสองหมู่บ้าน แต่มีคนหนึ่งในหมู่บ้านได้เห็นเหล่ามวลน้ำได้มาถึงบริเวณเขตหมู่บ้านของตนเอง จึงได้ตัดสินใจปลุกคนในหมู่บ้านของตนเพื่อประชุมหาทางรับมือ ทุกคนคงเผลอลืมคำว่าตั้งสติไว้ในความฝัน เพราะหมู่บ้านนี้ได้ตัดสินใจที่จะสูบน้ำไปปล่อยไว้อีกหมู่บ้านหนึ่ง โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายทางจิตใจที่จะตามมา เหล่าผู้คนในหมู่บ้านต่างภาวนาให้ระดับน้ำคงตัวไม่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนัก เมื่อยามเช้ามาถึง เหล่าผู้คนที่นอนกอดการกระทำที่ไร้สติของตน ก็ต้องตื่นมาพบกับกองถุงทรายขนาดใหญ่ที่สูงเป็นกำแพง ระดับน้ำของอีกหมู่บ้านหนึ่งสูงเกือบถึงหนึ่งเมตร แต่หมู่บ้านของตนนั้นระดับน้ำเพียงแค่ตาตุ่ม คนของอีกหมู่บ้านหนึ่งยิ้ม และบอกเพียงแค่ว่าเมื่อคืนพวกเราตื่นขึ้นมาเห็นระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเราจึงปรึกษากันตัดสินใจว่าพวกเรายินดีที่จะให้หมู่บ้านของพวกเราเอง เป็นทางผ่านน้ำ พวกเราสามารถลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นได้ก็นับว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมาก อย่างน้อยๆ สิ่งที่เราเหลือคือสายสัมพันธ์ของพวกเราสองหมู่บ้านที่จะสามัคคีกันเหมือนเฉกเช่นทุกปัญหาที่เราเคยเจอและผ่านมันไปได้ด้วยกัน หลังจากได้ฟังจนจบ คนในหมู่บ้านนี้ก็ได้เรียกสติกลับคืนมาจากความฝันของพวกเขา ได้รู้สึกผิดต่อการกระทำที่พวกเขานั้นได้ทำลงไป คนที่พวกเขาเพิ่งทำร้ายเมื่อกลางดึก ตอนนี้กลับกลายเป็นช่วยเหลือพวกเขาอย่างสุดความสามารถ หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองหมู่บ้านได้แบ่งปันพื้นที่แห้งให้อาศัยกัน ได้กินอาหารร่วมกัน
เหรอ เล็กเหรอ
เสียงหัวเราะที่ดังเกินกว่าเสียงของความเห็นแก่ตัว
ไม่มาหลาย ไม่ได้แต่เล็กมากินข้าวที่บ้าน ตอนแรกตอนแรกคิดว่าไม่กิน แล้วตอนตอนเย็นเนี่ย
เหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้
แม่ไปเรียกแม่เล็ก
เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างอย่างมาก
คนคนลูกหลานมากินข้าว
คราบน้ำตาแห่งความเศร้า สิ้นหวัง สูญเสีย จะมากมายเพียงใด ภาพความมีน้ำใจของคนไทยที่จะไม่ทิ้งกันยังเด่นชัดมากขึ้น ภาพเหล่านักศึกษาพยายามเปิดหมวกหาเงินเพื่อช่วยเหลือ ภาพของคนวัยทำงานที่ถอดสูทและลุกจากเก้าอี้มานั่งแพ็คถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือ
เล็กเหรอ เหรอ
ภาพของเหล่าทหารและจิตอาสา
เล็กเหรอ
ที่พยายามช่วยเหลือทุกวิถีทางอย่างสุดความสามารถ ภาพของคนบนโลกอินเทอร์เน็ต
ลูกมาหลายครั้งแล้ว
ที่คอยส่งข่าวสารข้อมูลให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย และอีกหลายๆภาพแห่งน้ำใจ
เหรอ
ที่ไม่ใช่สะท้อนแค่ให้เห็นชัดบนผิวน้ำ แต่สะท้อนให้เด่นชัดในจิตใจ บทพิสูจน์ใจขนาดใหญ่ระดับประเทศครั้งนี้
เหรอ
ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า
เหรอ เล็กเหรอ
นอกเหนือจากอุทกภัยน้ำท่วม เรายังได้รู้อีกว่า
กินข้าว
คนไทยนั้นไม่ทอดทิ้งกัน
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าไม่กิน แล้วตอนตอนเย็นเนี่ย คนคนลูกหลานมากินข้าว